ทำไมมาร่วมเป็นพี่ทำไมมาร่วมเป็นพี่เลี้ยงครับเพราะอะไร
ก็เพราะว่าทุกวันนี้มีเวลาว่างเสาร์อาทิตย์ครับ ก็เลยรู้สึกว่าแบบอยากใช้เวลาว่างให้มันแบบเกิดประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็ที่มาร่วมนะครับ เพราะว่าแบบรู้จักกับพี่แม็กอยู่แล้ว แล้วพี่แม็กก็เหมือนชวนมาครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราก็เป็นคนอยากทำกิจกรรมที่แบบพบปะผู้คนอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ได้พัฒนาฝึกความมั่นใจในตัวเองอะไรเงี้ย ก็ชอบอยู่แล้วครับ
มาเพราะว่า คือผมคิดว่าคืออย่างแรกเลยคือเทอมเนี้ยเวลาว่างผมเยอะ
อืม
เวลาว่างผมเยอะแล้วผมคิดว่ากิจกรรมแนวเนี้ยเป็นกิจกรรมที่ผมยังแบบ ไม่ค่อยได้ทำอะไรเงี้ยฮะเป็นเป็นคือผมเคยเป็นลูกค่ายแนวแนวนี้มาก่อนแต่ว่าผมยังไม่เคยทำในฐานะที่เป็นคนเป็นคน moderate เป็นคนคุมในฐานะตรงนี้ผมก็คิดว่าเออน่าจะลองทำดีประกอบกับว่าผมเป็นคนที่ โอเคกับเด็ก
แล้วตอนเนี้ย
ก็คิดไว้จริง ๆ คิดไว้แนวแนวนี้เลยครับ ก็คือเหมือนกับเนี่ยอ่ามีน้องมาทำกิจกรรมน้องๆได้เรียนรู้นอกห้องเรียน แล้วก็แบบเหมือนกับได้อะไรกลับไปนอกจากแบบวิชาการ
ก็พอดีผมเคยทำค่ายอื่นมาแล้วก็เลย
อืม ชินแล้ว
ก็เลยแบบเหมือนว่ารู้คร่าวๆแล้วว่ามันจะต้องแบบมาทำรับผิดชอบยังไงอะไรเงี้ย
ก่อนหน้านี้ใช่ไหม คือผมก็คิดว่า คือเด็ก คือตอนแรกเด็กพอมีเรื่องเกี่ยวกับเด็กขึ้นมาเนี่ยผมก็คิดว่าเออเขาก็คงต้องสนต้องอะไรเงี้ยฮะ
เออ
ก็อาจจะ control ลำบากนิดนึง
เออ
เนี่ยเหมือนแบบตอนความรู้สึกแบบ feel เราเป็นเด็กอะไรเงี้ยฮะ อืม
คาดหวังเหรอครับ ก็คาดหวังว่าจะได้ทำประโยชน์ให้กับคนอื่นครับ คาดหวังว่าแบบเฮ้ยน้องๆมาปุ๊บแล้วน้องๆก็จะ happy กลับไปได้เรียนรู้จริง
คาดหวังเหรอครับ สิ่งที่คาดหวังเลยก็คือ ก็คือแบบ อยากจะ พัฒนาตัวเองที่จะแบบ
อืม
รับผิดชอบอะไรให้มันดียิ่งขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปอะครับ
อืมอืม
ที่ผมได้มาทำเนี้ยผมรู้สึกสบายใจกับตัวเองว่าอย่างน้อยผมก็ได้ทำอะไรนอกเหนือจากการเรียนบ้าง
เออ
ใช่ฮะเป็นมันเป็นเหมือนแบบเป็นเป็นแวเป็น value ที่ผมให้กับตัวเองว่าผมได้ทำในกิจกรรมที่มันไม่เกี่ยวกับเรื่องวิชาการทำเพื่อแบบยกใจตัวเองให้สูงขึ้น
ๆ ก็ ก็ดีครับรู้สึกน้องๆก็ enjoy กับกิจกรรมครับ ไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่แบบเออได้ได้สนุกอย่างเดียวนะฮะน้องๆก็แบบรู้สึกว่าได้ได้อะไรกลับไปมากกว่า มากกว่าแค่มาสนุกครับ
สีฟ้านะครับ ที่เจอก็เป็นช่วงอายุ ช่วงประถมต้นนะครับ จนถึงมัธยมมัธยมต้นก็คือมหนึ่งสูงที่สุดนะครับมหนึ่งก็
อัน
ก็ก็มีหลากหลายครับ ก็คือแบบมีทั้งน้องที่ให้ความร่วมมือดีดีมาก ๆ แล้วก็ขี้อายไม่ก็คือให้ความร่วมมือในระดับหนึ่ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ไม่ค่อยให้ความร่วมมือก็มีครับ
น้องๆ ผมก็คิดว่า คือก็อย่างที่ผมคิดไว้ก็คือก็ซนจริงๆ
คนจริง
ก็ซนจริงๆ
ผมเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เออถ้าผมได้เรียนรู้เหรอฮะ ก็จริง ๆ เหมือนกับได้เห็นผู้ปกครองครับ ได้รู้ว่าแบบเฮ้ยจริง ๆ ทักษะความสามารถของเราอะไรเงี้ยที่แบบทำประโยชน์ให้กับคนอื่นน่ะมันเป็นที่ต้องการของคนอื่น
อืม
ผู้ปกครองเขาให้ความสำคัญมากกว่าแค่วิชาการแล้วผู้ปกครองไม่ได้มองแค่ว่าเฮ้ยอยากให้น้องเรียนแต่ในห้อง น้องๆหลายคนที่มานี่แบบเรียนว่ายน้ำเรียนเทควันโด หรือว่าแบบเรียนภาษาอย่างเงี้ยครับผู้ปกครองก็เหมือนกับสนับสนุนทางด้านนี้เหมือนกัน ก็เลยรู้สึกดีว่าแบบเออได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ให้มันไปในทางที่ดี
ได้เรียนรู้อะไรเพิ่มใช่ไหม ก็ที่ได้เรียนรู้เพิ่มก็
เพิ่มก็ได้นะเอาแบบที่แบบได้เรียนรู้เออ
จริงๆมันไม่ไม่ค่อยได้เพิ่มแต่ว่าผมมาได้ที่เจอก็คือได้ได้พบผู้คนมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ ได้ร่วมงานกับพี่ๆทีมงานคนอื่นๆที่ผมไม่เคยทำงานมาก่อน ได้เจอคนมากมายหลายประเภทมากขึ้น
ก็คือผมได้แบบเปลี่ยนมุมมองในชีวิตแบบใน
เออ อ๋อเออก็ตอบไป
เปลี่ยนมุมมองของผมว่าเออผมได้ผมอยากผมอยากทำอะไรที่มันแบบเหมือนแบบเพิ่มคุณค่าในตัวเองมากกว่าเดิมอะไรเงี้ย
ประทับใจเหรอครับ ประทับใจตอนถ่ายรูปรวมครับ มันมีจังหวะหนึ่งถ่ายรูปรวมแล้วน้องเนี่ยเขากระโดดขึ้นมาขี่หลังเรา
ไปดูนะ
ก็รู้สึกว่าเอ้ยทั้งที่เวลาผ่านไปแค่ครึ่งวันอะไรเงี้ยเราแบบเป็นส่วนหนึ่งกับน้องๆแล้วน้องๆเขาแบบไว้ใจเรา
อืม
ก็ประทับใจทีมงานที่มาทำงานนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าแบบเหมือนค่ายเนี้ย เรียกเป็นค่ายแล้วกันเนาะก็คือค่ายเนี้ยไม่มีไม่มีผลตอบแทนเป็นเงินเนาะแต่ว่า
ไม่มีเกี่ยว
ไม่มีครับ แต่ว่าแบบทางทีมงานก็ตั้งใจทำงานกันอย่างดีครับเตรียมงานตั้งแต่เป็นอาทิตย์เลยครับ แล้วก็พอมาทำงานก็คือก็ตั้งใจทำออกมาให้มันดีที่สุดครับ โดยที่แบบแม้จะไม่ได้เงินก็ยังตั้งใจทำมากขนาดนี้
ผมก็คิดว่าคือผมได้เห็นแบบในมุมมองแบบของเด็กๆอ่ะที่แบบเขาสนใจในสิ่งเล็กๆน้อยๆที่แบบอยู่รอบๆตัวเขาอย่างวันนี้ที่เรามีฐานหนึ่งที่เกี่ยวเรียนเกี่ยวกับเรื่องใบไม้อะไรเงี้ยเวลาเขาเดินผ่านปกติเราก็จะคิดว่าแบบมันเป็นใบไม้ธรรมดามันเป็นอะไรเงี้ยแต่เวลาเขาดูอ่ะเขาดูเขาจะบอกอ๋ออันนี้เป็นอันที่เราเพิ่งเรียนไปใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมอะไรเงี้ยหรือว่าบางอย่างที่มันแค่มันไม่ควรจะเป็นสิ่งที่แบบผู้ใหญ่อย่างเราเราสนใจอย่างเงี้ยเขาแบบให้ความสำคัญเขาเก็บรายละเอียดทั้งหมดมันเหมือนกับมันมันทำให้ผมได้แบบเรียนรู้ด้วยว่าแบบมันเราเราสนใจในสิ่งรอบข้างของเราอะน้อยอย่างอย่างของผมเองเนี่ยอย่างที่ผมสามารถก็เอามาลิงก์ได้ว่าผมก็ไม่ผมผมสนผมเป็นคนที่สนแต่
อืม
result ตอนจบก็คือผมคิดว่าอ่ะถ้าผมอย่างผมเรียนบัญชีอย่างเงี้ยผมทำไปผมเกรดถึงผมมีงานทำก็จบแล้วผมไม่จำเป็นต้องทำกิจกรรมระหว่างทาง
อืม
แต่ว่ามันคือมันอย่างที่บอกคือมันไม่มันไม่ได้มี value ในตัวเอง
อืม
ใช่ผมก็รู้สึกว่าเขาอะ เด็กๆเนี่ยเขาแบบเป็นคนที่เออแบบมีพยายามทำตัวให้แบบเออ เหมือนได้ เหมือนรับความรู้เหมือนแบบเปิดรับอะไรใหม่ๆจากสิ่งรอบๆข้างมากกว่าเงี้ยฮะ